ตัวเก่า เราสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ ถ้ามันยังไม่ขาดลงมือเลยครับ ให้เห็นหน้าเพื่อนหน่อยด้วยอย่าเห็นแต่ขาด้วย เข้ามาเลยครับนักเรียนสามารถพูดได้นะเวลาที่เราถ่ายวิดีโอนะครับ
มันขาด
เลือกใหม่ได้ถ้ามันไม่ดีเลือกใหม่ได้ แล้วก็เริ่มกระบวนการของเราเลยนะครับ
เออถ้ามันไม่ดีก็เลือกใหม่ได้
จากนั้นเมื่อเรารีดใบออกเสร็จให้เราเก็บใบไปทิ้งด้วยนะอย่าทิ้งเกลื่อนกลาดรับทราบ
ถ้าต้อง
ทราบครับ
ลงมือครับ
ดี
นักเรียนสามารถพูดได้นะ
ใช่หนากูเนี่ย
อย่าพูดคำไม่สุภาพนะ
ใช่หนาซะเนี่ย
ลงมือเลย
เคยยินมาซะเนี่ย
แล้วก็พอพี่ไปเอาบัวรดน้ำหนึ่งอันที่มีหัวมาเตรียมไว้เลย
กูเอาออกให้ ไอ้กูหาไม่ไหนเลย ตายของกู
ใครได้แล้วก็ออกมาเพื่อนจะได้เข้าไปทีนี้
อีหยังสุกี้มันยังมันถอก จีกูตาก่อน
ตุ๊กตาต้องพูดที่ละมน
ตายยังไงกันเลยโอ้มันตายเลย
เอาทีนี้ตากล้องขยับมาตรงนี้ ตัวนี้ก็คือกิ่งที่เราได้หัดทำไปแล้วเมื่อประมาณ เดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือลีลาวดีทำไว้เพื่ออะไรไว้เพื่อที่จะเป็นต้นตอเพราะว่าในปีการศึกษาหน้าเราจะมีการเปลี่ยนยอดนะครับเปลี่ยนยอดลีลาวดีตัวนี้มันจะเป็นพันธุ์ที่ดอกไม่สวยดังนั้นปีหน้าน้องเขาจะได้เปลี่ยนยอดลีลาวดีใหม่ จากดอกสีขาวเอาดอกสีแดงสีเหลืองมาใส่ นี่คือจุดประสงค์ของการขยายพันธุ์พืชของเราในระดับม.3 นะครับ ก็ให้พวกเราได้เห็นไว้นี่คือติดเรียบร้อยนะนักเรียนนะมีใบแล้วก็มีรากออกพร้อมที่จะ ทำการต่อยอดใหม่ได้ โอเคนะ ต่อไปให้เราไปดูเพื่อนทำงานที่นี่ ใครได้แล้วก็เอาไปตรงนู้นแล้วก็ไปดูวิธีการที่เพื่อนปักว่าถูกไหมนะเวลาปักนักเรียนต้อง ให้มันหงายหน้าขึ้นอย่าให้มันคว่ำลงนะครับต้องปรับกิ่งบางอันมันจะโค้งเข้าใจอยู่เราก็ต้องปรับกิ่งนะ ปรับกิ่งให้มันแบบสัมพันธ์กับถุงเพาะชำ
เอี่ยง
ไหนโชว์ให้เพื่อนดูซิว่าผ่านไหมเอาไอ้ ถ่ายหน้าเพื่อนหน่อย ของสุติการไม่ผ่านอาจจะได้ทำใหม่ ทำดีๆกดแน่นๆจากนั้นก็เอาบัวรดน้ำมาลดนะครับเอาไปวางไว้ต่อกับตัวที่เราทำก็ได้แล้วก็เอาบัวรดน้ำมาลดนะครับ
ต่อได้ป่ะคะ
ต่อเลยครับต่อเลยแล้วก็เอาบัวรดน้ำมาลด
ไอ้ตอนมากเนี่ย หาว
อันนี้ของชุติการต้องกดลงดีๆกดลงดีๆกดลงดีๆ
กดไหลเนี่ยเอา
กดลงแล้วก็ขยับชิดมาจากนั้นก็เอาบัวรดน้ำมาลดเราจะลดน้ำ วันละกี่ครั้ง ชุติการ
ค่ะ
วันละกี่ครั้งรดน้ำ
สองค่ะ
คือตอน
เช้า
กับ
บ่าย
เย็น
บ่ายเย็นโอ้3 ครั้งยิ่งดีครับยิ่งดี ก็เป็นกระบวนการเรียนที่เด็กได้ลองหัดทำนะครับในช่วงนี้ก็ให้เราดูบรรยากาศการทำวันนี้ม.3 เงียบมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีปากมีเสียงเพราะว่ากลัวเสียงออกกล้อง
ไปดูค่ะ
เอาดินเข้าไปใส่ให้เต็มทีนี้ใส่เข้าไปให้เต็มเลยครับ
ขุดแน่นๆเด้อ
บัวรดน้ำประวินเตรียมไว้แล้วเอาบัวรดน้ำมาลด นี่ อย่าใช้อย่างนั้นเอาเป็นฝอย
โอ้ขอโทษ
โอเคก็
เขาก็จะหดลงไปเลยนะคะ
ไปวางแล้วก็รดน้ำ
เขาก็จะหดในรากยาว
อ้าว
หดแบบยาวๆให้มันสุ่ม
ดูเพื่อนตอนรดน้ำนะว่ารดถูกไหมคุณครูไม่แนะนำให้เอาเป็นแก้วมาลดต้องเป็นบัวรดน้ำที่ มีฝาตรงนี้ด้วยเวลารดมันจะได้ไม่กระเด็น แล้วมันก็จะไม่ล้ม
ต้นมัน
นะนักเรียนนะ
งอแบบนี้ให้มันแข็งแรงแบบนี้ได้ถ้าต้นตรง
ตามมานี้กล้อง เอาละครับอันนี้คือกระบวนการปักชำนะครับซึ่งเป็นการฝึกให้นักเรียนชั้นม.3 วันนี้ก็คงจะนำสาระดีๆเรื่องการปักชำให้กับทุกท่านที่มีความสนใจเรื่องการเกษตรเพียงเท่านี้นะครับเราค่อยเจอกันในการตอนกิ่งในครั้งต่อไปขอจบการนำเสนอการปักชำไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ